นี้ให้ตรงกันนะครับจะ ได้ไม่มีปัญหาในระหว่างเกมการแข่งขันนะครับ มาพร้อม
เอาทักทายเพื่อนสมาชิกอีกครั้งหนึ่งนะครับเรามาเจอคู่เอกในรายการของสนามพุทธบูชาวันนี้นะครับเป็นเจ้า ชิดบางพีน้อยนะครับ
ต่อเลย
เจอกับเจ้าเอฟดินแดงนะครับในเหลี่ยมเสิร์ฟแปรข้ามปีนะครับ คู่นี้เกม13ไม่มีดิวชิงรางวัลอยู่ที่ 10,000 บาทนะครับ
0-0 ครับเจอกันที่สนามพุทธบูชาอีกรอบหนึ่งนะครับเป็นตะกร้อเดี่ยวนะ
เอาเปิด เอายกเจ้าเอฟ
เป็นคู่เอกในวันนี้นะครับ
ปากเข้าให้โดนเกี่ยวเอาแล้ว
สำหรับ เอฟนะครับ
โอ้โหโดนตังคอนของเจ้าชิดบางพีน้อยนะครับ
พี่น้อยนะครับ มึงมองขาโลดมึงอ่ะ
13อยู่เส้นชัยนะฮะ1-0
1-0นะครับเจ้าชิดขึ้นนำไปก่อนเจ้าเอฟเปิดหนึ่ง ยกขึ้นมาเจ้าเอฟเขียวเอาเขียวไม่ข้าม
บางทีน้อย
เอาแล้ว เจ้าชิดบางพีน้อยขึ้นนำไป 2-0 แล้วนะครับตอนนี้
ตัวผู้นี้ราคาอยู่กับผู้มาเยือนอย่างชิดบางพีน้อย ที่ถือว่าเก๋าเกมกว่านะต้องดูดาวรุ่งอย่างเอฟดินแดงนะ
เจอกัน ที่ ป๋าเทพพระราม 3นะครับ ป๋าเทพพระราม 3แล้วฝากติดตามด้วยนะครับ ก็มันๆให้ดูนะครับก็เดี่ยวนะครับ
ชุดจากบางพีน้อยได้แต้ม
ก็ดูไปนะครับ
3
เดี๋ยวผมจะลงไปวอร์มตะกร้อแป๊บเดียวนะครับ
เจ้าเอฟเปิดหนึ่งเอายกขึ้นมาเจ้าเอฟปักเขาให้เรียบร้อยโอ้โห
อาวุธหนักแรงทั้งคู่แน่นอนสำหรับคู่นี้ ครบเครื่องทั้งคู่เลยทีเดียวแล้วเหลี่ยมปาดบ้างกระทืบ
ฝากให้ แอดมินป๋าพง ตัก
มันมั่ง
นะครับ ต่อหน่อยนะครับ
จะส่งนะครับ0
ป๋าเตี้ยจะลงไปวอร์มนะครับ โอเคพี่
เอายกเข้ามานะครับเจ้าชิดวิ่งมาเอ้าไม่ข้ามนะครับโอ้โห ทักทายเพื่อนสมาชิกที่อยู่ทางบ้านนะครับเป็นคู่เอกในรายการที่สนามพุทธบูชา39แยก3เป็นแล้วก็เดี่ยวเสิร์ฟแปรข้ามปีนะครับ
1-3
1-3นะครับเจ้าเอฟดินแดงเสิร์ฟไปเจ้าชิดเปิดหนึ่ง ยกเข้ามาเจ้าชิดปาดมาแล้วโอ้โหถือว่าปาดดีนะครับ
เป็นสองนะครับ3-1
3-1นะครับ เอาเสิร์ฟมาเจ้าเอฟเปิดหัว เจ้าเอฟยกขึ้นมาเจ้าเอฟปักเขาให้เรียบร้อย
2 1 3
1-3นะครับ เอาเสิร์ฟไปเจ้าชิดเปิดเจ้าชิดยกเจ้าชิดหัวมาโอ้โห ถือว่าเหลี่ยมนะยกขาแต่ข้ามหัว
เราเลือกที่จะให้เอฟดินแดงนะวันนี้ขอเพลี่ยงพล้ำอยู่กับชิดจากบางพีน้อยนะครับ 3-1
3-1นะครับ เสือมาเจ้าเอฟเปิดหนึ่ง เอายกขึ้นมาเจ้าเอฟปักเขาให้เรียบร้อยโอ้โห เตะเต็มข้อล่อเต็มเหนียวแล้วครับเจ้าเอฟดินแดงนะครับตอนนี้
2ครับ1-3
เอาชิดเปิดเอายกเข้ามา ปาดมาเจ้าเอฟเปิดยกเจ้าเอฟเตะเข้าป่าเข้าดงเอาแล้ว
ความแข็งแรงนะฮะ ก็ ใกล้เคียงกันเลยทีเดียวสำหรับเอฟ ดินแดง ส่งนะครับ3-1
3-1นะครับเอาเสิร์ฟมาเจ้าเอฟเปิดหนึ่งยกขึ้นไปเจ้าเอฟปักเข้าให้เรียบร้อย
2ครับ1-3
1-3นะครับ
จะส่งครับ ตั้งแต่ผู้เล่นเสีย3แต้มแน่อยู่นะครับ ต่อมาครับ3-1 พุทธบางพีน้อยได้แต้ม 4-1
4-1นะครับ เอาเสิร์ฟมา เอฟเปิดเจ้าเอฟยก ปักเขาให้เรียบร้อย ส่วนทางฝั่งขอนแก่นนะครับตอนนี้เจ้าทุยปากน้ำกับจ้องเชียร์นะครับเจอเก่งยะอีกรอบหนึ่งนะครับ เจ้าทุยยังนำอยู่ 4-1 นะครับ
1-4
เอาเปิด ยก ยอดมาเอาโดนเข่าเจ้าเอฟยกเจ้าเอฟว่าไงปาดไป ปาดมาโดนเกี่ยวโอ้
เป็นส่งครับ เป็นส่งครับ 2 4-1
4-1นะครับเจ้าชิดเสิร์ฟมาเปิดหนึ่ง เอายก เขียวเอาไม่ถูกลูกโอ้โห
บางทีน้อยได้แต้ม
ทักทายทั้ง67ท่านนะครับเราอยู่กันในเพจตะกร้อไฮไลท์มันๆนะครับอยู่กันที่สนามพุทธบูชา39แยก3ของอาจารย์กุดพุทธบูชานะครับ ในเหลี่ยมเสิร์ฟแปรข้ามปีระหว่างเจ้าเอฟดินแดงกับเจ้าชิดบางพีน้อย ชิงรางวัลอยู่ที่ 10,000 บาท
ไปที่13แต้มนะคู่2ครับพร้อม 5-1
เอาเสิร์ฟมาเปิดหนึ่งเอายก ปักเข้าให้เรียบร้อย
พร้อมครับ 1-5
ครับ โอ้โหเจ้าชิดตามมาเล่นฟาวนะครับ
ขอบคุณสำหรับนะครับเป็นโชว์เดียวนักกีฬา จะไม่เป็นได้แต้ม เริ่มจะเร็วทุกทีนะ นักเชียร์พร้อมครับ 2-5
2-5นะครับเอาเปิดหนึ่งเอายกเข้ามาเจ้าชิดปาดมาโอ้โห ปาดหยอดมานะครับเจ้าเอฟเข้าไม่ทันนะครับแบบนี้
2 3 แต้ม 5-2
ต่อสองนะครับเปิดหัว เอายกเจ้าเอฟว่าไงปักเขาให้เรียบร้อย
ต่อจากคู่นี้ก็จะเป็นเหลี่ยมข้างหัวของหลวงพี่ป้างกับหมอเตี้ย นะรับการมาเยือนของทีมเสนาบางกะปินะครับ คุณนี้เปลี่ยนส่งครับ2-5
2-5นะครับเจ้าเอฟแต้มตามอยู่นะครับเอาเจ้าชิดเปิดหนึ่งเอายกเจ้าชิดโดดยอดเรียบร้อย
เปลี่ยนส่งนะครับ5-2
5-2นะครับเจ้าชิด เสิร์ฟมาเอาเปิดหนึ่งโอ้โหเจ้าเอฟเปิดแตก
จากบางพีน้อยได้เสิร์ฟ สามนี่อยู่นะฮะพร้อมนะครับ แต้ม6-2
เอาเปิดมายก เจ้าเอฟว่าไงมงไว้โอ้โหมงดีนะครับ
เปลี่ยนส่งนะครับ2-6แล้วก็ออกพร้อมนะครับ6-2
เอายกเข้าไปเจ้าเอฟว่าไงเตะแล้วโอ้โหเตะใส่เน็ตอีกโอ้โห
บางพีน้อยได้เสิร์ฟเก็บแต้ม ก่อนตามมีสิทธิ์เลือกเปลี่ยนฝั่งได้นะครับ มาชมเกมครึ่งหลัง ลุ้นว่าเจ้าเอฟ ทีมแดงจะต้านทาน เกมเสิร์ฟของเจ้าชิดบางพีน้อยได้หรือไม่ในเกมครึ่งหลังลุ้นต่อเลยนะครับ พร้อมครับ7-2
เปิดเอายกเจ้าเอฟว่าไงปักเขาให้โอ้โห
เปลี่ยนส่ง2-7
เอายกขึ้นมาเจ้าชิดโดดปาด เอายังอยู่นะครับ เอาใหม่อีกรอบหนึ่งโดด อยู่เรียบร้อยดี เราอยู่กันที่สนามพุทธบูชา39แยก3นะครับในเหลี่ยมเสิร์ฟฟรีเสิร์ฟแปรข้ามฟรีของเจ้าเอฟแทงน้ำหรือเอฟดาวคะนอง เจอกับเจ้าชิดบางพีน้อยนะครับเอาเสิร์ฟออกนะครับ
เปลี่ยน ครับ2-7
2-7นะครับ เอาเสิร์ฟมาเจ้าชิดเปิด ยกเจ้าชิดโดดเรียบร้อย ทักทายทั้ง59ท่านนะครับเราอยู่กันที่สนามพุทธบูชา39แยก3สนับสนุนการไลฟ์สดโดยป๋าพงษ์เนตนาคู่สร้าง และก็ข้าวหอมมะลิบังสุรินนะครับ
2 7-2
7-2นะครับ เอาเสือไปเจ้าเอฟเปิด เอายก ปักเขาให้ออกโอ้โห
ชุดจากบางพีนะได้แต้ม
เอาคุณบุญเลิศบอกชอบพี่ชิดครับเอา เจ้าโจ้เจ้าทิมนะครับบอก เจ้าทิมบอก เอฟสู้ๆนะครับ
สามไม่ดี
ทักทายคุณออสเฮงเฮงบอกแชร์ให้แล้วนะครับขอบคุณมากครับทักทายพี่ชัยยาด้วยนะครับ
2-2
8-2เอาเสือไป
เปลี่ยนส่ง
แล้วก็ออกนะครับ
2ครับ2-8
2-8นะครับเอาเสิร์ฟมา โอ้โหเสิร์ฟแรงนะครับเจ้าเอฟ
2ครับ8-2
8-2นะครับ เอาเปิดหนึ่ง ยกเจ้าเอฟว่าไงกระทืบโอ้โหปาดออกอีกละ
ชุดจะบางพีนะได้แต้ม
เอาชิดขึ้นอีกแล้วแต้มหนึ่งเป็น9-2
ต่อครับ พร้อมนะครับ9-2
9-2นะครับ ชิดเสิร์ฟไปเจ้าเอฟเปิดหัว เจ้าเอฟยกขึ้นมาเจ้าเอฟว่าไงปาดมาเรียบร้อย ทักทายเพื่อนสมาชิกที่อยู่ทางบ้านนะครับในเพจตะกร้อไฮไลท์มันๆนะครับเราอยู่กันที่พุทธบูชานะครับ
2ครับ2-9
2-9ห่างเยอะนะครับ เจ้าชิดเอาเจ้าชิดเปิดแตกโอ้โหเพิ่งจะเปิดแตกนี่นะครับ
3-9
3-9นะครับเอาเสิร์ฟมา เจ้าชิดว่าไงปาดยอดเรียบร้อย
พร้อม9-3
9-3นะครับเอาเสิร์ฟไม่ข้ามนะครับเจ้าชิด ทักทายเพื่อนสมาชิกอยู่ทางบ้านทั้ง50กว่าท่านนะครับเราอยู่ที่สนามพุทธบูชานะครับ
ส่งครับ3-9
3-9นะครับ เอาเสิร์ฟมา ออกนะครับ
พร้อมนะครับ9-3
เอาละครับเจ้าเอฟปาดมาโอ้โหปาดข้ามมาได้ดูแก้ไขมาดีนะครับ
ส่งครับ3-9
เจ้าชิดว่าไงเจ้าชิดโดดปาดเรียบร้อย ใช่ครับเจ้าเอฟ ดินแดงสู้ไม่ได้เลยแต้มห่างเยอะเลยนะครับ นอนน้อยแต่นอนนานนะครับ ทักทายอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ต่อ3
เอายกขึ้นมาเจ้าเอฟเขียวหยอดโอ้โห ถือว่ายังเอาตัวรอดได้นะครับ
3-9
เรียบร้อย
เดี๋ยวแปลล่างข้ามฟรีนะสำหรับคู่นี้นะครับ ตกเกมต่อนะครับ9-3
9-3นะครับ เอาเธอไปเจ้าเอฟเปิดโอ้โหเปิดแตกนะครับ
เริ่มจาก
เอาแล้วเจ้าชิดขึ้นนำอีก1แต้มเป็น10-3นะครับ
ตรวจสอบนะครับพร้อม10-3
เอาเสิร์ฟออกนะครับ ถือว่าแต้มห่างนะครับ3-10นะครับ โอ้
ก็ดี
เสิร์ฟได้แต้มนะครับไล่มาอีก1แต้ม4-10นะครับ เราอยู่กันที่สนามพุทธบูชา39แยก3นะครับ
4-10
4-10เอาชิดเปิดเอายกขึ้นมาเอาเจ้าชิดโดดปาดเรียบร้อย
เดี๋ยวส่งครับ10-4
10-4นะครับ เอาเสิร์ฟดีนะครับ
อยู่ไฮไลท์ส่ง
11-4แล้วนะครับ
ต้นชัยเกมชิดทำแต้มนะครับพร้อม11-4
เอาเสิร์ฟไม่ข้ามนะครับเจ้าชิด
เดี๋ยวส่งครับ4-11
เอาเสิร์ฟมา
พร้อม11-4เดี๋ยวส่งครับ นักกีฬาพร้อมครับ4-11แล้วก็ออก พร้อมครับ11-4
เอาเสิร์ฟไปเจ้าเอฟเปิดหัว เอายก ปักเขาให้โอ้โห
เดี๋ยวส่งครับ4-11
โอ้เสิร์ฟดีนะครับโอ้โห
โอ้โห เดี๋ยวส่งนะครับ พร้อม11-4
เอาเสิร์ฟไปเจ้าเอฟเปิด เอายกขึ้นมาเจ้าเอฟเสียวมาข้างหลัง
พร้อม4-11
เอาเสิร์ฟมาโอ้เสิร์ฟไม่ข้ามนะครับเจ้าเอฟ
พร้อม11-4
11
พร้อมครับ4-11
ถือว่าเจ้า เอฟทำดีนะครับลูกเมื่อกี้
ส่งต่อนะครับ5-11
เอาเสิร์ฟมาเจ้าชิดเปิดเอายกโดดปาดยอด ยังอยู่นะครับ เอาแล้วครับเจ้าชิดว่าไงเอามวงไปข้างหลังโดนเกี่ยวเรียบร้อย
ส่งครับ พร้อมนะครับ11-5 ต่อ เดี๋ยวส่งครับ5-11
5-11นะครับเอาเสิร์ฟดีนะครับ เอาละครับเจ้าชิดยังอยู่เรียบร้อย
พร้อม11-5
เอาเสิร์ฟไม่ข้ามนะครับเจ้าชิด
เดี๋ยวส่งครับ5-11
เอาเสิร์ฟมาเปิด เอายก โดดปาดออกโอ้โห
ส่ง6-11
7-11นะครับ
3 ลูกดีๆนะครับแล้วก็เดี่ยวคู่รองนะครับ เดี๋ยวส่งนะครับพร้อม11-6
เอาว่าไงเจ้าเอฟปักให้เรียบร้อย
พร้อมครับ6-11
เอาโยกเข้าไปเจ้าชิดว่าไงปาดไปโอ้โหไม่ข้ามนะครับ
แม่ได้แต่ ยัง
นี่นะครับคู่เอกนะครับเป็นเจ้าชิดน้อยกับเจ้าเอฟเป็นคู่เอกนะครับ
ต้องลุ้นว่าจะ
เอาใครที่อยากทราบผลนะครับเจ้าทุยกับน้องเชียร์นะครับตอนนี้เตะอยู่กับเจ้าเก่งนะครับ กับคู่เจ้ายะนะครับที่เก่งยะแพ้ไปเมื่อคืนนะครับตอนนี้เจ้าทุยกับ เจ้าเชียร์นำอยู่10-3นะครับ ถือว่าห่างเลยนะครับ ปาดไปโอ้โหปาดออกนะครับเจ้าชิดโอ้โหอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับตอนนี้ ตะกร้อกลมๆ12 รู
แต่ เอาแล้วนะฮะ ยังไม่วางรองเท้าว่าแต่ ลอย ไม่แน่ชัดแล้วนะครับ13ไม่มีเดียวนะครับ ส่งต่อ8 ต่อ 11
8-11นะครับเจ้า เอฟตามนะครับเอาเสิร์ฟดีด้วยเอาแล้วเจ้าชิดทันไหมทันไหมเอาแล้ว9-11แล้วนะครับตอนนี้ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับตะกร้อกลมๆ12 รู
ไม่ลุ้นไม่เชียร์ต้องลุ้นนะว่าใครจะเข้า23แต้มได้ก่อน
91นะครับ
เข้ามาแล้ว2-2
เอาทักทายเจ้านพวิทย์บอกสู้ๆเอฟซ้อมดี9-11นะครับ เอาเสิร์ฟเอาเสิร์ฟไม่ข้ามโอ้
มีความกดดันเข้ามาความมันก็เยอะ
ทักทายทั้ง57ท่านนะครับเราอยู่กันที่สนามพุทธบูชา39แยก3นะครับ ในเพจตะกร้อไฮไลท์มันๆนะครับ สนับสนุนการไลฟ์สดโดยป๋าพงษ์เดชนาคู่สร้างนะครับ11เอาเปิด เอาโยกเจ้าเอฟเอาโยกหล้นมานะครับ เอา
ก็
เจ้าชิดฟาวนะครับ
โอ้โห ตัดเน็ตสำคัญเลยทีเดียว ข้ามมาแล้วด้วยครับ แต่เจ้าตัวก็เรียกว่าเดินสายกับเพราะครับคุณผู้ชมรู้ไม่ใช่ ต่อลุ้น พร้อม อีกหัวใจนะครับเลยนะครับพร้อม
9-11นะครับห่าง2แต้มนะครับเอาเสิร์ฟมาเจ้าเอฟเปิดเอายังอยู่เอามงไป เอาแล้วตอนนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ10-11แล้วนะครับเอาแล้วครับตอนนี้ เจ้าเอฟถือว่ากำลังใจได้มาอีกเยอะเลยนะครับ จากที่แต้มตามมา4แต้ม ตอนนี้ไล่มาเป็น10-11นะครับ
คู่นี้เบียดกันแต้มต่อแต้มแล้วในช่วงโค้งสุดท้ายของเกม
เอาแล้วครับอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับตะกร้อกลมๆ12 รู ในเหลี่ยมเสิร์ฟแปรข้ามฟรี ไม่มีบล็อกนะครับระหว่างเจ้าเอฟดินแดงกับเจ้าชิดบางพีน้อยนะครับ แล้วก็เกม13ไม่มีดิวนะครับ10-11นะครับ เอาเสิร์ฟมาโอ้โหเสิร์ฟไม่ข้ามนะครับ ทักทายทั้ง59ครับตอนนี้เดือดแล้วครับข้างนอกข้างในนะครับโอ้เจ้าเอฟตามมา4แต้มนะครับตอนนี้ไล่มา ห่างแค่แต้มเดียวนะครับ
ตอนนี้ ลูกจะให้มาเปิดราคาเอาสั้นๆท้ายเกมนะครับ
11-10นะครับ ชิดบางพี่น้อยเสิร์ฟไปเจ้าเอฟเปิดยังหลูเอายกเอา ปาดไปเรียบร้อยเอาแล้วครับ
บางที
เจ้าชิดขึ้นแท่นแล้วครับ
ท่านได้แล้วสำหรับ
ขึ้นแท่นไปรอแล้วครับ12-10
ต่อไปที่น้องเอฟนะจะล็อกร้อย ต้องล็อกร้อยเท่านั้นที่จะพบกัน
ดึงไม่ใช่ดึงราคานะครับแต่ก็เจ้าชิดหลุดเองนะครับ
ชัยชนะในเกมนี้
หลุดมาจนทำให้เจ้าเอฟไล่เกือบทันนะครับแต้มห่างกัน2แต้มนะครับ ลูกเดียวเกมไม่เกมแมตช์ไฟครั้งที่1ทักทายทั้ง70กว่าท่านนะครับเราอยู่กันที่สนามพุทธบูชานะครับ12-10เกมไม่เกม เอาเสิร์ฟไปเจ้าเอฟเปิด ยกเอาแล้วเกม โอ้โหเจ้าเอฟหลุดลูกสุดท้ายจบเกมแล้วครับเจ้าชิดบางพีน้อยเอาชนะเจ้าเอฟดินแดงไปด้วยสกอร์13-10โอ้โห ขอบคุณนะครับทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจที่เข้ามาติดตามในเพจตะกร้อไฮไลท์มันๆนะครับ สนับสนุนการไลฟ์สดโดยป๋าพงษ์เดชนาคู่สร้างแล้วก็ข้าวหอมมะลิบังสุรินนะครับเดี๋ยวขออนุญาตตัดคลิปก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยดูคู่ต่อไปในเหลี่ยมข้ามหัวนะครับ ระหว่างค่ายเสรีไทยเจอกับ ป๋าเตี้ยนะครับ